สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับทองเอกไทยเดนมาร์กค่ะ วันนี้นะคะทุกคนทองเอกกับ คุณพ่อคุณแม่นะคะ จะพาทุกคนนะคะมาช้อปปิ้ง ห้างฝรั่งค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าห้างฝรั่งเนี่ยเขามีอะไรขายบ้างค่ะ ค่ะช่วงนี้นะคะ เดนมาร์กก็คลายสถานการณ์โควิดแล้วนะคะ ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติเหมือนเช่นก่อนแล้วค่ะทุกคน
มาดอมได้อะไรหรอ ฮะได้อะไร
ค่ะแต่ว่าก็จะมีเรื่องสงครามค่ะที่ยูเครนนะคะ ค่ะก็มีสินค้าบางอย่างค่ะที่ขึ้นราคานะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ขึ้นกับว่าน่าเกลียดมากนะคะ สินค้าอุปโภคบริโภคอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น น้ำมันค่ะ ทุกคนที่น้ำมันโซล่าเบนซินอะไรแบบนี้นะคะ ดีเซลอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือขึ้นมาที่ลิตรละประมาณตอนนี้นะคะ เจ็ดสิบห้า บาท เคยขึ้นไปถึงลิตรละ เกือบ เก้าสิบ บาทค่ะทุกคน เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ลดลงมาแล้วค่ะ สำหรับบริเวณนี้ก็จะขายของเอเชียแล้วก็เม็กซิกันค่ะทุกคน ห้างนี้ก็จะนำของเอเชียมาขายก็ไม่ค่อยเยอะค่ะ แต่ว่าอีกห้างหนึ่งนะคะ ที่คุณแม่ไปบ่อยๆค่ะ ก็จะนำ เหมือนกับคล้ายๆกับสินค้าที่คุณแม่ไปเจอในร้านเอเชีย หรือว่าร้านเวียดนามร้าน ไทยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเอามาเยอะเหมือนกันค่ะละ ห้างนั้นนะคะ แต่ห้างนี้ก็ มีนิดๆหน่อยๆค่ะ อันนี้จะเป็นอาหารแช่แข็งค่ะทุกคน คือข้อดีของเดนมาร์กนะคะ เดนมาร์กจะ ลดราคาสินค้านะคะ ช่วงเทศกาลค่ะทุกคน แปลกมากมากเลยนะคะ ก็คือว่า จะตรงข้ามกับที่ไทยเรานะคะ ไทยเราเนี่ยเทศกาลเนี่ยจะขึ้นราคาใช่ไหมคะ จะ คล้ายๆกับว่าฉวยโอกาสนะคะ แต่ว่าที่เดนมาร์กนะคะ ถ้าช่วงเทศกาลสมมติว่าเทศกาลคริสต์มาส เทศกาลปีใหม่อย่างเงี้ยค่ะ สินค้านี้จะลดแบบกระหน่ำเลยนะคะ ลด ให้ประชาชนเฉลิมฉลองแบบ คือเหมือนกับเป็นของขวัญให้กับประชาชนอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ทองเอกก็วุ่นวายอยู่กับของที่ช้อปปิ้งนะคะทุกคน น่าเป็นมากเลยค่ะ
ได้อะไรบ้างลูก ฮะได้อะไรบ้าง ได้อะไร ได้แจม แล้วก็ได้อะไรนะราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ออร์แกนิก อืมอืม
ค่ะอย่างที่คุณแม่เคยเล่าให้ฟังในหลายๆคลิปที่ผ่านมานะคะ เดนมาร์กนะคะเป็นประเทศที่ชอบดื่มค่ะทุกคน แล้วก็ สินค้าพวกเหล้าไวน์เบียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ราคาถูกค่ะทุกคน เอาไว้ในคลิปถัดๆไปนะคะ จะพาทุกคนไปดูโรงเบียร์ค่ะทุกคนไปดูวิธีทำเบียร์นะคะว่าการทำเบียร์ในเดนมาร์กทำยังไงนะคะ เพราะว่าน้องสาวของคุณพ่อทองเอกนะคะ มี โรงเบียร์ค่ะทุกคนก็จะได้ดูกันสดๆเลยค่ะว่าเขาทำกันยังไงนะคะ เอาไว้ติดตามนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน คุณแม่มาเจอ คุกกี้เดนมาร์กสุดคลาสสิกค่ะ นี่เลยอันนี้แบบ original เลยนะคะทุกคนก็คือว่า กินแล้วคิดถึงตอนเด็กๆค่ะ อันนี้จะเป็นพวกถั่วค่ะทุกคนถั่วถุงนี้ก็ ประมาณสักเจ็ดร้อยห้าสิบกรัมถึงหนึ่งโลค่ะ แล้วแต่ชนิดถั่วนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เจ็ดร้อยห้าสิบกรัม ฮัสเซลนัท ค่ะ ประมาณเจ็ดห้าสามสิบ สามร้อยห้าสิบบาทประมาณนั้นค่ะทุกคน แอลมอนด์ประมาณสามร้อยห้าสิบบาท ถูกมากๆเลยค่ะ อย่างอันนี้ค่ะ ถั่ว ถั่วสมอง คุณแม่เรียกถั่วสมอง กินแล้วบำรุงสมองด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น พวกชิปส์ มันฝรั่งจะอยู่ที่ประมาณเก้าโครน เก้าห้าสี่สิบห้า สี่สิบห้าบาทค่ะ ถุงเบ้อเร่อเลยนะคะ คุณแม่มาเจอสินค้าลดราคาตรง น้ำมันปลาค่ะทุกคน ค่ะ อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อย สิบห้าบาท นะคะ ก็ถูกถูกมากๆเลยค่ะ ค่ะ มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจมาตลอดนะคะ ค่ะ คุณแม่จะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าจะไป พาไปดูอะไรนะคะ ทุกคนต้องรอติดตามคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสวัสดีค่ะ